กิจของชาวนา ภิกษุทั้งหลาย กิจของคฤหบดีชาวนาที่เขาจะต้องทำก่อน แห่งการได้มาซึ่งข้าวเปลือก มีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ คฤหบดีชาวนาในโลกนี้ ไถคราดพื้นที่นาให้ดีเสียก่อน ครั้นแล้วปลูกพืชลงในเวลาอันควร ครั้นแล้วไขน้ำเข้าบ้าง ไขน้ำออกบ้าง ตามคราวที่สมควร ภิกษุทั้งหลาย กิจของคฤหบดีชาวนาที่เขาจะต้องทำก่อน แห่งการได้มาซึ่งข้าวเปลือก มีสามอย่างเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น กิจที่ภิกษุจะต้องทำก่อน แห่งการได้มาซึ่งมรรคผล มีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างอะไรกันเล่า สามอย่างคือ การสมาทานการปฏิบัติในศีลอันยิ่ง การสมาทานการปฏิบัติในจิตอันยิ่ง และ การสมาทานการปฏิบัติในปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย กิจที่ภิกษุจะต้องทำก่อนแห่งการได้มาซึ่งมรรคผล มีสามอย่างเหล่านี้แล ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ว่า ความพอใจของเราจะต้องเข้มงวดพอ ในการสมาทานการปฏิบัติในศีลอันยิ่ง ในการสมาทานการปฏิบัติในจิตอันยิ่ง และ ในการสมาทานการปฏิบัติในปัญญาอันยิ่งดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาล ภิกษุทั้งหลาย กิจของคฤหบดีชาวนาที่เขาจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ คฤหบดีชาวนารีบรีบไถคราดพื้นที่นาให้ดีเสียก่อน ครั้นแล้ว ก็รีบรีบปลูกพืช ครั้นแล้ว ก็รีบรีบไขน้ำเข้าบ้างไขน้ำออกบ้าง ภิกษุทั้งหลาย กิจของคฤหบดีชาวนาที่เขาจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้แล แต่ว่า คฤหบดีชาวนานั้น ไม่มีฤทธิ์ หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า ข้าวของเราจงงอกในวันนี้ ตั้งท้องพรุ่งนี้ สุกมะรืนนี้ดังนี้ได้เลย ที่ถูก ย่อมมีเวลาที่ข้าวนั้นเปลี่ยนแปรสภาพไปตามฤดูกาล ย่อมจะงอกบ้าง ตั้งท้องบ้าง สุกบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น กิจของภิกษุที่เธอจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ การสมาทานการปฏิบัติในศีลอันยิ่ง การสมาทานการปฏิบัติในจิตอันยิ่ง และ การสมาทานการปฏิบัติในปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย กิจของภิกษุที่เธอจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้แล แต่ว่า ภิกษุนั้น ก็ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า จิตของเรา จงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปาทานในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้ ดังนี้ได้เลย ที่ถูก ย่อมมีเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเมื่อภิกษุนั้นปฏิบัติไปแม้ในศีลอันยิ่ง ปฏิบัติไปแม้ในจิตอันยิ่ง และ ปฏิบัติไปแม้ในปัญญาอันยิ่ง จิต ก็จะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีอุปทานได้เอง ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ว่า ความพอใจของเราจะต้องเข้มงวดพอ ในการสมาทานการปฏิบัติในศีลอันยิ่ง ในการสมาทานการปฏิบัติในจิตอันยิ่ง และ ในการสมาทานการปฏิบัติในปัญญาอันยิ่งดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล